วันนี้พี่ต้น น้องตังแล้วก็แม่นก
เอาก่อนนะ
พอดีพี่ต้นไปโรงเรียนใช่ไหมคะจับของขวัญแลกกับเพื่อนนะคะ ได้เป็นกล่องนี้ให้เพื่อนดูหน่อยลูกให้เพื่อนดูหน่อยครับอย่าเพิ่งแกะ อันนี้นะคะเป็นของเด็กชายธนาชิพน้องไนท์1/1นะคะ อันนี้เป็นของพี่ต้นที่ได้มาจากโรงเรียน
อันนั้นอันนี้
ส่วนอันนี้แม่นกจับกับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนนะคะ ได้เป็นของเด็กหญิงจันทิมาทรัพย์จันทร์3/6นะคะ มาเกาะกันว่ามาแกะกันว่าข้างในจะเป็นอะไรอ่ะน้องตังแกะกล่องนี้ค่ะ แกะได้ไหมคะ
แกะกล่องใหญ่ไม่เป็นเนี่ย
แกะไม่เป็นพี่ต้นแกะอันนี้ได้ไหมลูก อ่ะเรามาช่วยแกะเรามาดูซิว่าข้างในของพี่ต้นของแม่นกเป็นอะไรนะ มาแกะกันว่าข้างในเป็นอะไรเนาะ อันนี้ของพี่ต้นกล่องสีฟ้านะคะ ห่อมาดอกไม้สวยมากเลยเห็นไหมคะแกะข้างใน แกะได้ยังลูก แม่แกะกระดาษของขวัญออกให้นะดูซิข้างในจะเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวแม่จัดการ
พี่แกะเอง
มาเป็นอะไร
โอ้เป็นอะไรเอ่ยน้องตังนั่งดีๆสิครับนั่งเป็นอะไรครับ ชูให้เพื่อนดูเป็นขนมนี่นะคะ
เมก็
เป็นขนมคุกกี้สตรอเบอรี่นี่นะคะ มีไส้เป็นสตรอเบอรี่นะคะเป็นคุกกี้นะคะกล่องสีชมพูดูของแม่นกสิของแม่นกเป็นอะไร
ไม่ให้
โอ้ของแม่นกเป็นอะไรเอ่ย นี่นะคะของแม่นกเป็นนี้อ่ะเป็นนี้นะคะเอาออกมา ได้ไหมลูก นี่นะคะให้เพื่อนดูหน่อยเป็นนี่นะคะ เป็นกล่องใส่ปากกาดินสอนะคะนี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นรูปหมีภูนะคะอันนี้คุณแม่ได้มาจากที่โรงเรียนนะคะส่วนอันนี้ของใครนะ
ของพี่
ของพี่ต้นเป็นของขวัญวันปีใหม่ใช่ไหมคะ โอเค
อันเอาไปเป็นสิ
ไม่แย่งกันลูกไม่แย่งกันเพราะฉะนั้นบ๊ายบายเพื่อนก่อนเราจะไปกินขนมกันแล้วบ๊ายบาย